เอ็นจอยอะเบิล
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องราวของเทพโรมันกันมาบ้างแล้ว วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของเทพี ผู้ซึ่งเคยเป็นที่เคารพของชาวโรมัน หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นแม่ของชาวโรมันเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งบุคคลคนนี้ก็คือเทพีเวสตา เทพีแห่งเตาผิงและบ้านเรือนเวสตา เป็นเทพีแห่งโรมันที่เป็นสัญลักษณ์ของศรัทธา ครอบครัว และความเป็นระเบียบเรียบร้อยในบ้านเรือน เธอมักจะได้รับการขนานนามว่าเป็นเมเทอร์ หรือแม่ ซึ่งเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์สูงสุดในหมู่เทพของโรมัน เวสตารักษาพรหมจรรย์และเป็นแรงบันดาลใจให้แก่บรรดาสาวกเวสตาเลตหรือสาวพรหมจารีแห่งเวสตาให้รักษาคำมั่นสัญญาในพรหมจรรย์ของตน เวสตาสืบทอดความเชื่อมาจากเทพีเอสเทียของชาวกรีก ซึ่งเป็นเทพีเตาผิงและบ้านเรือนเช่นเดียวกัน ภาพจำของเทพีเวสตานั้นหาได้ยากในรูปแบบของมนุษย์ค่ะ โดยเธอมักจะถูกแทนที่ด้วยสัญลักษณ์เตาผิง แต่บางครั้งก็ถูกจำกัดควบคู่ไปกับเอสเทีย ซึ่งเป็นรูปประติมากรรมของโรมัน ที่เลียนแบบต้นกำเนิดของเทพีเอสเทียจากกรีก ในศตวรรษที่ ห้า ก่อนคริสตศักราช ดังนั้นจึงมีหญิงสาวบริสุทธิ์จำนวนมาก อาสามาทำหน้าที่เติมไฟหน้าเตาผิงอยู่ตลอดเวลา และเป็นผู้ทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ซึ่งหญิงสาวที่ถูกเลือกนั้นมีความสำคัญอย่างมาก จึงต้องมีสิทธิพิเศษเหนือผู้หญิงธรรมดาธรรมดาในโรมัน นั่นก็คือการได้ละเว้นภาษีและได้รับเงินเดือน แตกต่างจากผู้หญิงโรมันที่อยู่ชนชั้นธรรมดา ส่วนใหญ่ที่มีหน้าที่ดูแลครอบครัวและดูแลเรื่องในบ้านเพียงอย่างเดียวค่ะ นอกจากนี้เวสตาถือเป็นเทพีที่ไม่มีข้อขัดแย้ง และไม่ค่อยมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ดราม่าของหมู่เทพเจ้าโรมัน ด้วยเหตุนี้เธอจึงมักไม่ปรากฏในตำนานอื้อฉาวต่างๆของเทพโรมัน เทพีเวสตาเป็นธิดาของเทพซาตูร์ผู้ปกครองจักรวาลก่อนเทพจูปิเตอร์ และเทพีออฟซึ่งเป็นตัวแทนของโลก เธอเป็นส่วนหนึ่งของคณะเทพโรมันดั้งเดิม มีพี่ชายน้องชายคือจูปิเตอร์ เทพเจ้าสูงสุดของโรมัน เนปจูน เทพแห่งท้องทะเล และพลูโต เทพแห่งยมโลก รวมถึงพี่สาวน้องสาวคือจูโน เทพีแห่งการแต่งงานและบุตร และเซเรส เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์และเกษตร ซึ่งเวสตาได้รักษาพรหมจรรย์ ไม่เคยมีคู่ครองและไม่มีบุตรตลอดชีวิต มีครั้งหนึ่ง ไพรอาพัส เทพแห่งความเจริญพันธุ์และสวนผัก วางแผนจะขืนใจเวสตา ผู้ที่กำลังอยู่ในสภาพอ่อนแอ แต่ขณะที่เขากำลังลงมือ ลาของไซลีนัส เทพเจ้าแห่งการทำไวน์และความมึนเมาที่เดินผ่านไปมาเกิดร้องเสียงดัง ทำให้เวสตาตกใจตื่น และร้องเรียกเหล่าเทพองค์อื่นๆ ซึ่งต่างรีบเข้ามาช่วยเหลือทันที พวกเขาได้ตำหนิไพรอาพัสอย่างรุนแรง และสั่งห้ามไม่ให้เขาเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองของพวกเขาอีกต่อไป และเป็นโชคดีที่เวสตาสามารถรักษาพรหมจรรย์ของเธอเอาไว้ได้ เทศกาลสำคัญของเวสตาคือเทศกาลเวสตาเลีย ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองที่จัดขึ้นเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบห้า มิถุนายนของทุกปี ในช่วงเวสตาเลีย สาวพรหมจารีจะเดินเท้าเปล่าเป็นขบวนแห่มุ่งหน้าไปยังวิหารเวสตา และทำการถวายของบูชาแก่เทพี เทศกาลนี้ได้รับความนิยมอย่างยิ่ง และแม้ว่าภายหลังศาสนาคริสต์จะรุ่งเรืองในจักรวรรดิโรมันมากแล้ว แต่เทศกาลเวสตาเลียยังคงเป็นงานเฉลิมฉลองสุดท้ายสำหรับบูชาเทพโบราณ เมื่อจักรพรรดิทีโอโดซิอุสสั่งยกเลิกเทศกาลในปีคริสตศักราช สามเก้าหนึ่ง การตัดสินใจของเขาก็ถูกประชาชนตำหนิและเกิดความไม่พอใจ โคเลียคอนคอเดีย ผู้เป็นเวสตัลิสคนสุดท้าย ได้สละตำแหน่งของเธอในปีคศสองเก้าสี่ และในที่สุดก็สิ้นสุดประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า หนึ่งพัน ปีลง ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ประเพณีการบูชาเทพีเวสตาจะเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่เรื่องราวและตำนานของเธอยังคงถูกเล่าสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ในฐานะแม่ของชาวโรมันค่ะ เวสตาเป็นหนึ่งในเทพีชั้นสูงในคณะเทพเจ้าของโรมัน และเป็นเทพเจ้าที่มีความเก่าแก่อย่างยิ่ง ซึ่งมีประวัติย้อนไปถึงการก่อตั้งกรุงโรม เธอได้รับการเคารพนับถือจากประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมาก เนื่องจากชาวโรมันเชื่อกันว่า หากเตาผิงในวิหารเทพเวสตาดับเมื่อไหร่ ก็จะถึงคราวอวสานของกรุงโรม สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ